การที่คนเข้าไปเป็นอยู่ในวังวนหนี้อะค่ะมันเกิดจาก3สาเหตุหลักๆเนาะคือรายได้มันจะไม่พอรายจ่ายก็จริงมันมีความเหลื่อมล้ำของเรื่องรายได้อยู่ซึ่งตัวเนี้ยคนที่รายได้น้อยมากเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูว่าจะบริหารจัดการยังไงมันถึงจะหลุดไปได้อันที่2มันอาจจะเกิดจากนโยบายที่มันมาช่วยกระตุ้นให้เราอยากเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอย่างเช่นนโยบายรถคันแรกไม่มีรถคันแรกโดยที่ตัวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองผ่อนไหวไหมนะคะ
ครับ
อันที่3เนี่ยคือมันอาจจะเกิดจากว่าเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็เรื่องของความชุดความเชื่อที่เราเห็นกันเยอะมากเลยเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มที่รายได้อาจจะไม่ได้สูงมากเนี่ยคือเขาคิดว่า ถ้านึกอะไรไม่ออกไปวิ่งไปกู้ใหม่พอไปกู้ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาในเดือนถัดไปก็คือภาวะการจ่ายหนี้ที่มันเพิ่มขึ้นถูกไหมคะแล้ววงจรหนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้แหละทีนี้กลับไปถามว่าอ้าวแล้วมันจะไปออมได้ไหมต้องกลับมาที่ mindset เลยว่าพอเราเข้าไปทำเรื่องแก้หนี้ค่ะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าฉันต้องกอดหนี้ไปจนเกษียณฉันไม่สามารถที่จะแก้ได้หรอกแล้วมันกลับมาที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีภาวะที่ลุกขึ้นมาฉุกคิดและมีสติกับการที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหานี้ด้วยซ้ำเพราะว่านึกอะไรไม่ออกกู้นึกอะไรไม่ออกกู้กู้ที่นี่ไม่ได้ละเอาวิ่งไปนอกระบบก็หมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำอย่างแรกที่จะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้เลยคือต้องทำให้เขาเกิด awareness แล้วก็มีความตั้งใจและมุ่งมั่นอย่างจริงจังที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหานี้ก่อนแล้วเขาต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นคนแก้หนี้นะคะไม่ใช่จะไปรอภาครัฐมาช่วยพักชำระหนี้สิถ้าเกิดเป็นลูกหนี้เสียแล้วจะมา subsidize ดอกเบี้ยบางส่วนอย่างเงี้ยมันคือต้องขอบคุณภาครัฐแล้วก็ขอบคุณทางแบงก์ชาติที่ออกนโยบายต่างๆเหล่านี้ออกมาแต่ว่าเรากำลังทำให้ลูกหนี้เคยตัวหรือเปล่าซึ่งตัวลูกหนี้เองถ้ามันจะแก้ปัญหานี้ได้เขาต้องลุกขึ้นมาแก้ด้วยตัวเองแล้วจะทำยังไงให้เขาออมได้ซึ่ง ในประเด็นที่เราเข้าไปทำงานกับกลุ่มนี้ค่ะเรากระตุ้นให้เขาปลดหนี้ใช่ไหมคะนึกภาพว่าเขาย้ายเงินจากดอกเบี้ยที่แพงๆมาดอกเบี้ยที่ถูกๆอย่างเช่นถ้าเป็นหนี้นอกระบบจากใน database ของโนบูโรค่ะเราพบว่าคนที่เป็นหนี้นอกระบบเฉลี่ยอยู่ประมาณ 50,000 บาท นึกภาพตามว่าถ้าเกิดมีเงิน 50,000 บาทดอกเบี้ย 10% ต่อเดือน 10% นี่คือขั้นต่ำของนอกระบบที่เราเจอในโรงงาน
อืม
คือจ่ายทิ้งเดือนละ 5,000 ให้กับเจ้าหนี้นอกระบบถูกไหมคะ
ค่ะ
เราย้ายเงิน 5,000 บาทเนี้ยกลับมาเข้ากระเป๋าเขาแป๊บเดียวเรามีเงินแสนแล้วนะ
อือฮึ
2 ปีกว่าๆไอ้ไม่ถึง2 ปีดีมีเงินแสนละเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือการที่จริงๆเขาออมได้แต่ว่าพอตอนเราเข้าไปทำงานกับกลุ่มเนี้ยเราก็จะบอกเขาว่าคุณไม่ต้องแบ่งทั้งหมดที่คุณย้ายจากเจ้าหนี้มาเนี่ยแล้วมาออมก็ได้แบ่งมา 2,000 4 ปีมีเงินแสน
อ
อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเห็นภาพว่าจริงๆเขาก็ทำได้และทำได้ยังไง
ืม